สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Inthuonsihavong รหัส หกเจ็ดศูนย์สี่เก้าสอง วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ Anatomy เรื่องระบบทางเดินหายใจค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะของระบบหายใจประกอบมี nose จมูก pharynx คอหอย แล้วก็ larynx กล่องเสียง trachea หลอดลม แล้วก็ bronchiole หลอดลมฝอย แล้วก็ alveolus ถุงลมค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ หน้าที่ของระบบหายใจ จะมีการแลกเปลี่ยนก๊าซนำอากาศเข้าสู่ปอด ช่วยในการพูด กรองฝุ่นและกรองเชื้อโรคค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นกระบวนการหายใจแบ่งออกเป็นสี่ขั้นตอน หนึ่ง Pulmonary Ventilation Breathing สอง External Respiration สาม Gas Transport สี่ Internal Respiration ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นกลไกในการหายใจค่ะ จะมีการหายใจเข้าหายใจออก การหายใจเข้ากระบังลมจะยุบตัวลงและปอดขยาย หายใจเข้ากระบังลมจะขยายตัวออกและหดตัวค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการทำงานของระบบหายใจ การหายใจเข้าจะรับก๊าซออกซิเจนค่ะ เข้าสู่ร่างกาย และการหายใจออกจะขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกาย กระบวนการแลกเปลี่ยนก๊าซจะเกิดจากถุงลมและปอดค่ะ ค่ะ โรคที่เกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจนะคะ จะมีหอบหืด ถุงลมโป่งพอง และปอดอักเสบ แล้วก็จะมีมะเร็งปอดค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นวิธีดูแลรักษาและป้องกันระบบทางเดินหายใจนะคะ ต้องหลีกเลี่ยงควันบุหรี่ มลพิษ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ดื่มน้ำมากๆ ได้รับวัคซีนโรคที่เกี่ยวกับไข้หวัดใหญ่ หรือวัณโรคค่ะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ เรื่องเรียน Anatomy เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจของเราก็จบได้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ